ยินดีต้อนรับสู่นิยายเสียงฟังเพลิน เรื่องต่างโลกหัวใจ
นิยาย ต่างโลกหัวใจ เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึมเบาๆในห้องประชุมกระจกใส ชั้น 25 ของตึกสูงใจกลางกรุงเทพ ภาพบนจอโปรเจคเตอร์ฉายกราฟเส้นพุ่งขึ้นลงราวภูเขา เสียงผู้บริหารแต่ละคนกำลังถกเถียงประเด็นการลงทุนด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ คุณภาคินครับ ถ้าเราไม่ปิดดีลโปรเจกต์นี้ภายในสัปดาห์นี้ ผมกลัวว่าคู่แข่งจะตัดหน้า เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกดดัน บนเก้าอี้หนังสีดำด้านหัวโต๊ะ ชายหนุ่มในสูทสีน้ำเงินเข้มเอนหลังเล็กน้อย มือข้างหนึ่งถือแฟ้มงาน อีกข้างแตะกรอบแว่นสีเงินที่สวมบนสันจมูก ใบหน้าคมคายของเขานิ่งจนทุกคนในห้องเงียบลงในพริบตา ภาคิน อัครเดชานนท์อายุ 28 ปี นักธุรกิจไฟแรงที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวรุ่งแห่งวงการสตาร์ทอัพ ดวงตาคมกริบใต้คิ้วเข้มทำให้คนรอบข้างไม่กล้าสบตานานเกิน 3 วินาที ชายหนุ่มวางแฟ้มลงบนโต๊ะช้าๆ ก่อนพูดเสียงทุ้มชัดเจน เราจะลงทุน แต่ไม่ใช่เพราะกดดันจากใคร เราทำเพราะมันคุ้มค่ากับอนาคต เข้าใจไหม เพียงประโยคสั้นๆ ก็ทำให้ห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเมื่อครู่กลับเงียบกริบ ทุกคนพยักหน้ารับทันทีสำหรับคนอื่นนี่คือความมั่นคงของผู้นำ แต่สำหรับภาคินมันคือหน้ากากที่ต้องสวมทุกวัน เขาเป็นคนที่ถูกคาดหวังตั้งแต่เด็กว่าจะสืบทอดชื่อเสียงครอบครัวอัครเดชานนท์และเขาก็ทำสำเร็จ แต่แลกกับสิ่งหนึ่ง ความสงบในชีวิต ทุกวันต้องคิดแทนคนทั้งบริษัท ต้องเข้มแข็งแม้วันที่อ่อนล้า แล้วฉันมีความสุขจริงๆไหม ภาคินคิด พลางปลดเนคไทหลังประชุมจบ หลังส่งทุกคนออกจากห้อง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้าเมืองกรุงถูกย้อมด้วยแสงแดดบ่ายสีทอง รถยนต์เรียงเป็นแถวบนถนนเบื้องล่าง เสียงรอบข้างเงียบลง เหลือเพียงความคิดในหัวที่ดังชัด ฉันอยากมีสักวันที่ไม่ต้องวิ่งแข่ง อยากแค่เดินช้าๆ ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักฉัน เขาสะพายกระเป๋าหนังเดินออกจากตึกโดยไม่ให้เลขาตามเหมือนทุกครั้ง วันนี้เขาอยากขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่คิดอะไร ตลาดชุมชนอีกฟากของกรุงเทพ เสียงเรียกขายของแทรกกับเสียงหัวเราะของคนในตลาด กลิ่นข้าวเหนียวปิ้งและน้ำกะทิหอมหวานลอยมากับลม ชายหนุ่มรูปร่างโปร่งผิวขาวใสในเสื้อยืดสีฟ้าอ่อนกับผ้ากันเปื้อนลายการ์ตูน ยืนยิ้มกว้างอยู่หลังโต๊ะไม้ ขนมถ้วยจ้า สดใหม่ทุกถาดเลยครับ น้ำเสียงสดใสทำให้ลูกค้าหลายคนหยุดมองก่อนจะเดินเข้ามาซื้อ ปรินหรือปรินอายุ 23 ปี หนุ่มหน้าตาธรรมดาธรรมดาที่ยิ้มแล้วโลกสว่าง เขาเติบโตมากับคุณยายที่สอนให้ทำขนมไทยสูตรดั้งเดิม ทุกวันนี้เขาเปิดเพจออนไลน์ขายขนม และมาขายที่ตลาดนัดเล็กๆ แบบนี้ทุกบ่าย มือเรียวเรียงถ้วยขนมสีเขียวหน้าขาวลงกล่องอย่างคล่องแคล่ว พลางคุยกับลูกค้าด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง นี่ค่ะสองกล่องเหมือนเดิมนะปริน ได้เลยครับพี่รอแป๊บนะครับ รอยยิ้มที่เปื้อนบนใบหน้าของปรินไม่ใช่รอยยิ้มเพื่อการขาย แต่มันคือความสุขเล็กๆ ที่ได้เห็นคนกินของอร่อยที่ตัวเองทำ ชีวิตแบบนี้แหละ เรียบง่าย อุ่นใจ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุข เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าสีส้มอ่อนด้วยแววตาเต็มไปด้วยความหวัง แม้รายได้ไม่มาก แต่ปรินเชื่อว่าความพยายามจะพาเขาไปข้างหน้า หลังจากประชุมยาวครึ่งวัน พาคินเหยียบคันเร่งออกจากลานจอดของตึกสูง รถสปอร์ตสีดำสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็น เขาขับไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย ปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์กลบความคิดที่ยุ่งเหยิงในหัว แสงแดดสีส้มทองสาดผ่านกระจก เส้นทางที่เคยคุ้นชิน เริ่มเปลี่ยนจากถนนใหญ่เป็นซอยเล็กๆ ปกคลุมด้วยต้นไม้ พาคินถอนหายใจยาว เขาแทบไม่จำได้แล้วว่า ครั้งสุดท้ายที่ขับรถโดยไม่สน GPS คือเมื่อไหร่ บางทีฉันแค่ต้องการที่เงียบๆ ที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เขาคิดขณะลดความเร็วลง ไม่นานนัก เสียงผู้คนคึกคัก และกลิ่นหอมแปลกใหม่ลอยมากับลมทำให้เขาชะลอรถจนหยุดสนิทข้างฟุตปาท ภาพตรงหน้าคือตลาดชุมชนขนาดกลาง เต็มไปด้วยแผงขายอาหาร ผลไม้ ดอกไม้ และขนมไทยสีสันสดใส พาคินมองภาพนั้นผ่านกระจก พลันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูด เขาดับเครื่องลงจากรถ พร้อมแว่นกันแดดที่ช่วยพรางตัว เสียงจอแจของตลาดช่างต่างจากห้องประชุมเงียบกริบที่เขาเพิ่งจากมา บรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความเป็นธรรมชาติ มันทำให้หัวใจที่เหนื่อยล้าเหมือนได้พักหายใจ เขาเดินช้าๆ ผ่านแผงผลไม้ แผงเสื้อผ้า ก่อนจะชะงักเมื่อกลิ่นหอมหวานลอยมาแตะปลายจมูก มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เขานึกถึงวัยเด็กที่เคยกินขนมฝีมือแม่บ้านที่บ้านใหญ่ สายตาคมหันไปตามกลิ่นนั้น และหยุดนิ่งเมื่อเห็นภาพชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังยืนจัดเรียงถ้วยขนมบนโต๊ะไม้ ดวงตากลมสดใส ริมฝีปากยกยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ จนคนที่ผ่านไปมาต้องเหลียวมอง แสงแดดยามเย็น สะท้อนบนเส้นผมสีน้ำตาลเข้มของเด็กคนนั้น ราวกับแต้มประกายทอง เสื้อยืดสีฟ้าอ่อนกับผ้ากันเปื้อนลายการ์ตูนที่เขาสวมทำให้ดูทั้งน่ารักและอบอุ่นอย่างประหลาด พาคินมองนิ่งไปหลายวินาที ทำไมรอยยิ้มของเขาถึงทำให้รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน รับขนมถ้วยไหมครับ สดใหม่ทำเองทุกถาดเลยนะ เสียงใสที่เต็มไปด้วยพลังบวกดังขึ้น เรียกสติภาคินให้หลุดจากภวังค์เขาก้าวเข้าไปใกล้แผงช้าๆ สายตายังไม่ละไปจากรอยยิ้มของอีกฝ่าย เอาสองกล่อง เสียงทุ้มต่ำเอ่ยสั้นๆ ราวกับไม่มั่นใจว่าจะพูดอะไรต่อ ปรินยิ้มกว้าง ดวงตากลมเป็นประกาย ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับพี่ มือเรียวหยิบถ้วยขนมทีละใบใส่กล่องอย่างคล่องแคล่ว พลางเงยหน้าขึ้นสบตากับลูกค้าตัวสูงที่ดูสะดุดตาในชุดสูท แม้จะถอดเนคไทแล้ว แต่ภาพรวมยังดูภูมิฐานเกินกว่าจะเป็นคนเดินตลาดธรรมดา ลองชิมดูนะครับ สูตรโบราณเลย หวานน้อยกะทิหอมมาก รับรองติดใจ ปรินยื่นกล่องให้พร้อมรอยยิ้มที่จริงใจ จนภาคินรู้สึกแปลกในอก เขายื่นแบงค์พันให้ แต่ปรินรีบโบกมือ โอ้ยไม่ต้องทอนเยอะหรอกครับพี่ รอแป๊บ แล้วรีบก้มควานหาแบงค์ย่อยในกล่องเงินอย่างลนลาน ภาคินมองภาพนั้นเงียบๆ มุมปากกระตุกยิ้มจาง น่าขำแต่ก็น่ามอง ไม่ต้องทอน เขาพูดเรียบๆ ปรินเงยหน้าขึ้นทันที เอ๊ะ ไม่ได้หรอกครับพี่ มันแพงเกินไป ถือว่าให้เป็นค่าทำขนมอร่อยๆ น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่แฝงความอบอุ่นทำให้ปรินชะงัก ก่อนจะยิ้มเก้อเก้อขอบคุณนะครับพี่ ถ้ามีโอกาสแวะมาอีกนะครับ ประโยคธรรมดาที่ไม่ตั้งใจทิ้งท้าย แต่ทำให้ภาคินรู้สึกเหมือนบางอย่างถูกจุดขึ้นในใจ เขารับกล่องขนม เดินกลับไปที่รถโดยไม่หันกลับมามอง แต่รอยยิ้มจางๆบนใบหน้ากลับไม่จางหาย ทำไมแค่รอยยิ้มของเด็กคนนั้นทำให้ฉันอยากกลับมาที่นี่อีก รถสปอร์ตคันหรูแล่นช้าๆ เข้าสู่ลานจอดของคอนโดระดับไฮเอนด์ภาคินลงจากรถพร้อมถุงพลาสติกที่มีเพียงกล่องขนมถ้วยสองกล่อง แต่แปลกที่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนถือของมีค่ามากกว่าสัญญามูลค่าหลายล้านที่เพิ่งเซ็นมา เมื่อประตูห้องปิดลง ความเงียบก็กลับมาโอบล้อมอีกครั้ง ห้องกว้างขวางที่ตกแต่งทันสมัยด้วยโทนสีเทาเรียบหรู ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานชีวิตระดับบน ยกเว้นอย่างเดียว ความอบอุ่น ภาคินวางกุญแจรถบนเคาน์เตอร์ครัว ดึงเก้าอี้สูงออกแล้วนั่งลงอย่างเหนื่อยล้า สายตาเหลือบไปที่กล่องขนมถ้วยตรงหน้า สีเขียวใบเตยตัดกับหน้ากะทิขาวนวล มันช่างเรียบง่ายแต่กลับดึงดูดใจเขา เขาแกะกล่อง หยิบช้อนตักชิ้นหนึ่งเข้าปาก รสหวานละมุนแผ่วเบา ผสมกลิ่นหอมกะทิแท้ และความเค็มปลายลิ้นอย่างลงตัว ความรู้สึกแรกที่แล่นเข้ามาไม่ใช่แค่รสชาติ แต่เป็นความทรงจำที่ถูกซุกไว้ลึกๆ นี่มันรสชาติสมัยเด็กที่ฉันเคยกินตอนคุณยายยังอยู่ ริมฝีปากยกยิ้มจางโดยไม่รู้ตัว รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความสำเร็จทางธุรกิจ แต่เกิดจากความสุขเล็กๆ ที่หาไม่ได้มานาน เขาก้มมองกล่องอีกครั้ง เห็นสติกเกอร์เล็กๆ แปะอยู่บนฝากล่อง บ้านขนมปริน ขนมไทยโบราณ สูตรคุณยาย พร้อม QR Code สำหรับสั่งออนไลน์ ภาคินหยิบโทรศัพท์สแกนโค้ด ภายในไม่กี่วินาที หน้าจอขึ้นไลน์ Official ร้าน เขากดเพิ่มเพื่อน ก่อนจะนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ทำไมฉันถึงทำเหมือนเด็กอยากกินขนมต่อ หรือจริงๆ ฉันแค่อยากคุยกับใครสักคน ใครสักคนที่ทำให้โลกมันง่ายขึ้น เหมือนตอนบ่ายวันนี้ ปลายนิ้วกดส่งข้อความ ภาคิน สวัสดีครับ อยากสั่งขนมถ้วย 5 กล่อง ส่งคอนโดแถวสุขุมวิทได้ไหม ไม่นานนัก ข้อความตอบกลับเด้งขึ้นมา พร้อมอีโมจิยิ้มสดใส ได้เลยครับพี่ ขอบคุณมากที่อุดหนุนนะครับ ขอที่อยู่กับเบอร์โทรได้เลยครับ จะทำใหม่ให้ตอนเช้าส่งเลยครับ ภาคินมองประโยคง่ายๆนั้น และเผลอหัวเราะเบาๆ มุมปาก สดใสเหมือนเจ้าตัวเลย เขาพิมพ์ตอบกลับเรียบๆ แต่แอบรู้สึกตลกกับตัวเอง ขอรบกวนด้วยนะครับ ขนมอร่อยมาก จริงเหรอครับ ดีใจมากเลย ปรินทำเองทุกถาด ถ้าชอบเดี๋ยวทำให้เยอะๆเลยครับ พรุ่งนี้มีเมนูใหม่ด้วยอยากลองไหมครับ ภาคินหยุดมองจุดเล็กๆ บนจอ มือใหญ่พิมพ์ช้ากว่าปกติ ทั้งที่ปกติสั่งงานพิมพ์ยาวกว่านี้เป็นหน้า เมนูอะไรครับ ขนมตะโกครับ หวานมัน หอมใบเตย เหมาะกับคนอบอุ่นแบบพี่แน่ๆ ดวงตาคมใต้กรอบแว่นกะพริบเล็กน้อย ก่อนที่มุมปากจะยกขึ้นโดยไม่ตั้งใจ คนอบอุ่น ถ้าเจอในที่ประชุมเขาคงไม่พูดแบบนี้หรอก เขาพิมพ์ตอบเพียงสั้นๆ งั้นเอาตามนั้นครับ รับทราบครับพี่ แล้วเจอกันนะครับ ประโยคสุดท้ายที่ขึ้นบนจอทำให้หัวใจของภาคินเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เขาวางโทรศัพท์ลง แต่มือยังแตะหน้าจอเบาๆ ราวกับไม่อยากให้บทสนทนานี้หายไป ค่ำคืนนั้น ภาคินนั่งมองวิวกรุงเทพจากระเบียงคอนโด แต่ความคิดกลับวนอยู่กับรอยยิ้มของเด็กหนุ่มในตลาด รอยยิ้มที่ทำให้เขาอยากรู้จักมากขึ้นมากนี้ พรุ่งนี้ฉันคงต้องไปตลาดอีกครั้ง เช้าวันถัดมา ท้องฟ้ากรุงเทพแต้มสีฟ้าจางกับแดดยามสาย ภาคินตื่นเร็วกว่าปกติ ทั้งที่ปกติวันอาทิตย์เขามักใช้เวลานอนพักจนสาย แต่วันนี้เขากลับลุกจากเตียงตั้งแต่ 8 โมงเช้า
เขามองโทรศัพท์ที่มีข้อความแจ้งเตือนจากบ้านขนมปริน บ้านขนมปริน พี่ครับ เดี๋ยวผมจัดขนมตะโกให้3ถาดนะครับ จะไปส่งช่วงบ่าย ภาคินนิ่งมองข้อความนั้น ก่อนพิมพ์ตอบเพียงสั้นๆ ภาคิน ไม่ต้องส่งครับ เดี๋ยวผมแวะไปรับเอง เขาหยิบกุญแจรถ สูทถูกแทนด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบ พับแขนกับกางเกงสแล็กสีดำ ชุดที่แม้จะดูธรรมดา แต่เมื่ออยู่บนตัวภาคิน ก็ยังคงความเนียบจนใครเห็นต้องเหลียวมอง ตลาดย่านชุมชนยามสาย เต็มไปด้วยผู้คนเหมือนเดิม เสียงหัวเราะของแม่ค้า เสียงเรียกลูกค้า และกลิ่นอาหารหอมฟุ้งทำให้บรรยากาศดูคึกคักกว่าช่วงเย็นเมื่อวาน ภาคินเดินเข้าไปอย่างไม่เร่งรีบ ดวงตาคม กวาดมองหาบางสิ่ง จนเจอ ร้านเล็กๆที่มีป้าย บ้านขนมปริน และรอยยิ้มสดใสที่คุ้นตา ปรินยืนจัดถาดตะโก้อยู่หลังโต๊ะไม้ ใบหน้าเปื้อนยิ้มเหมือนแสงแดดยามสาย พอเห็นภาคินเดินตรงมาที่แผง ดวงตากลมก็เบิกกว้างเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มกว้างกว่าเดิม อ้าว พี่มาเองเลยเหรอครับ เสียงสดใสเอ่ยทักเหมือนเจอเพื่อนสนิท ทั้งที่เจอกันเพียงครั้งเดียวเมื่อวาน ภาคินพยักหน้าช้าๆ มุมปากกระตุกยิ้มบาง ผ่านมาพอดี เขาตอบเรียบๆ ทั้งที่จริงตั้งใจมาเต็มร้อย ปรินหัวเราะเบาๆ ก่อนหันไปหยิบกล่องตะโก้ใส่ถุง นี่ครับ ขนมตะโก้สูตรคุณยาย หอมชัวร์ลองชิมก่อนไหมครับ เขาหยิบช้อนตักชิ้นเล็กๆ แล้วยื่นให้ ภาคินมองมือเรียวที่ยื่นมาหา ก่อนจะโน้มตัวชิมจากปลายช้อน รสชาติหอมหวาน ละมุน ละเอียดเหมือนใส่ใจในทุกขั้นตอน อืม อร่อย เสียงทุ้มเอ่ยสั้นๆ แต่สายตาที่สบกับดวงตากลมของปรินทำให้คำนี้มีความหมายมากกว่าชมรสชาติ ปรินยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกาย ดีใจที่พี่ชอบครับ ถ้าพี่ว่าง เดี๋ยวมาลองขนมอย่างอื่นด้วยนะครับ ผมทำใหม่ทุกวันเลย จะพยายาม ภาคินตอบพลางหยิบเงินยื่นให้ แต่ปรินส่ายหน้ารีบพูด ไม่เอาหรอกครับพี่ ของแถมชิมเมื่อกี้ก็พอแล้ว ผมรับแค่ตามราคาขนมก็พอ ภาคินเลิกคิ้วเล็กน้อย ตอนจะยอมตาม เขารับถุงขนมมาถือ พลางมองเด็กหนุ่มที่กำลังจัดถาดใหม่ด้วยท่าทางตั้งใจ บรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยเสียงจอแจ แต่ภาคินกลับรู้สึกเหมือนโลกเงียบลง เหลือเพียงภาพของปรินที่ยิ้มง่าย รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มจากมารยาทหรือผลประโยชน์ แต่มันจริงใจอย่างที่เขาไม่ค่อยเจอในชีวิตที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม เจอกันอีกนะครับพี่ เสียงปรินดังขึ้นอีกครั้ง ขณะยื่นตะโก้เพิ่มใส่ถุงให้ เขายิ้มจนตาหยี โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดธรรมดานั้นทำให้หัวใจของใครบางคนเต้นแรง ภาคินรับถุงเงียบๆ แต่ระหว่างที่เดินออกจากตลาด เขากลับยิ้มบางที่ไม่เคยเกิดขึ้นในที่ประชุมหรือห้องทำงาน เป็นเจอกันอีกนะ แน่นอนว่าเราจะได้เจอกันอีก บนรถ ภาคินเปิดถุงหยิบกล่องตะโก้ออกมาดู สายตาเหลือบเห็นข้อความเล็กๆ ที่ปรินเขียนด้วยลายมือบนสติกเกอร์ฝาปิด ขอบคุณที่แวะมานะครับ SK แค่ประโยคสั้นๆ ทำไมถึงทำให้โลกที่เหนื่อยล้าของเขาสว่างขึ้นมากขนาดนี้
เสียงลมอ่อนพัดลอดผ้าม่านสีขาวเข้ามาในห้องกว้างของคอนโดหรู ภาคินนั่งพิงโซฟาหนัง มือใหญ่ถือถุงขนมที่เพิ่งได้มาจากตลาด ราวกับเป็นของสำคัญ ความเงียบในห้องตัดกับเสียงหัวเราะสดใสที่ยังคงก้องในหู เขวียงเสื้อเชิ้ตที่ถอดออกไปข้างๆ แล้วหยิบกล่องตะโก้ขึ้นมา ลายมือเล็กๆ บนสติกเกอร์ ขอบคุณที่แวะมานะครับทำให้หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ทำไมรอยยิ้มของเด็กคนนั้นถึงทำให้ฉัน รู้สึกเหมือนได้หายใจจริงๆ โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นเตือนข้อความใหม่ แม่ ภาคิน อย่าลืมงานเลี้ยงตระกูลเสาร์หน้า นัดคุยเรื่องมั่นด้วย แม่ แม่บอกคุณซีรินแล้วว่าหนูตกลง ดวงตาคมกริบที่เมื่อครู่ยังเต็มไปด้วยแววอ่อนโยน กลับแข็งกร้าวขึ้นทันที ความกดดันจากครอบครัวที่เขาแบกมาทั้งชีวิตทำให้ภาคินกำมือแน่น มัน ชีวิตของฉันถูกกำหนดเหมือนเกมที่ฉันไม่เคยอยากเล่น เขาปล่อยโทรศัพท์ลงอย่างแรง ก่อนหันไปมองกล่องตะโก้อีกครั้ง ภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจ ลอยขึ้นในหัว เหมือนคำตอบที่เขาไม่กล้าคิดต่อ อีกฟากหนึ่งของเมือง ปรินนั่งขัดสมาธิบนพื้นห้องเล็กๆ ที่ชั้นสองของบ้านไม้เก่า โทรศัพท์วางข้างตัว พร้อมแอปสรุปยอดขายที่โชว์ตัวเลขไม่มาก แต่ทำให้เขายิ้มออก ขายหมดอีกแล้ว ขอบคุณจริง ๆ นะครับคุณพี่ เขาพึมพำกับตัวเอง พร้อมนึกถึงร่างสูงที่แวะมาซื้อขนมตอนสาย เขาเงยหน้ามองเพดานเก่าๆ พลางถอนหายใจยาว ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม คือภาระหนี้สินจากค่ารักษาของยายที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล เงินที่ได้จากการขายขนมต้องแบ่งทั้งค่าใช้จ่าย และหนี้ที่กดทับอยู่ ฉันต้องทำให้ร้านเติบโตให้ได้ เพื่อยาย เพื่อครอบครัว แต่แม้จะเหนื่อย เขาก็ยิ้มออก เพราะอย่างน้อยวันนี้ เขาได้พบใครบางคนที่ทำให้หัวใจรู้สึกอบอุ่น ค่ำคืนคลี่ลงเหนือกรุงเทพ ภาคินยืนที่ระเบียง มองไฟเหมืองส่องระยิบระยับ ราวดวงดาวในคอนกรีต มือใหญ่ล้วงกระเป๋ากางเกง ใบหน้าคมคายทอดมองไปไกล แต่ความคิดกลับวนอยู่ที่รอยยิ้มในตลาด โลกของเขามันต่างจากฉันเหลือเกิน แต่ทำไมฉันอยากเข้าไปอยู่ในนั้นจัง
อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ